เคยเป็นกันไหมครับ ทุกครั้งที่เราตื่นจากที่นอนด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ แต่เมื่อเราหวนนึกถึงความฝันเมื่อคืน มันก็แทบเลือนลางจนจำไม่ได้ แต่ทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นล่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้ กับคำถามใกล้ตัวที่เราไม่เคยเจอกันในห้องเรียน ก็อย่าลืม subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ ความฝันนั้นเป็นภาวะที่เกิดขึ้นในขณะหลับ เป็นภาวะที่สมองฉายภาพของสิ่งต่างๆ ทั้งสิ่งที่มีอยู่จริง และสิ่งที่เกิดขึ้นในจินตนาการ เรื่องราวในความฝันนั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไม่แน่นอน ไม่ต่อเนื่อง คาดเดาไม่ได้ และไร้ซึ่งเหตุผล ในปัจจุบันนักวิจัยยังไม่สามารถระบุข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยวกับความฝันได้ทั้งหมด แต่ก็มีทฤษฎีและความเชื่อเกี่ยวกับความฝันอยู่ไม่น้อย โดยความเชื่อเกี่ยวกับความฝันนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ชาวอียิปต์ในดินแดนอายคุปต์เมื่อหลายพันปีก่อน รวมถึงนักรบกรีกโบราณก็เชื่อกันว่าความฝันคือรูปแบบหนึ่งของการมองเห็นอนาคต และอาจผูกโยงกับโลกหลังความตาย เป็นนิมิตที่ถูกมาใช้ตีความเป็นคำทำนายและคำพยากรณ์ที่ใช้เป็นแนวทางในการกำหนดทิศทางของอาณาจักร ดังนั้น การเมืองการปกครองรวมถึงยุทธศาสตร์ในการรบในสมัยโบราณ จึงผูกติดกับความฝันอยู่ไม่น้อย แท้จริงแล้วความฝันมีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก ซิกมันด์ ฟรอยด์ นายแพทย์ด้านประสาทวิทยาชาวออสเตรีย ผู้ได้รับฉายาว่าเป็นบิดาแห่งจิตวิเคราะห์ ซึ่งศึกษาการทำงานของระบบประสาทและความคิดของมนุษย์ เพื่อประโยชน์ในทางด้านการแพทย์และด้านอื่นๆ โดยมฟรอยด์มองว่าความฝันคือการแสดงออกถึงอารมณ์ ความรู้สึก และแรงปรารถนาบางอย่าง ที่ถูกกดทับและเก็บซ่อนเอาไว้ภายในจิตใจลึกๆของมนุษย์ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะผูกโยงกับเรื่องทางเพศเป็นหลัก เช่น เราอาจจะเคยฝันถึงหญิงสาวหรือชายหนุ่มในอุดมคติ ที่อยากจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย แต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในโลกของความเป็นจริง เพราะอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องต่างๆอยู่ หรือแม้แต่ฝันว่าได้กินไส้กรอกหรือหอยนางรมตัวใหญ่ๆ ก็อาจจะสะท้อนถึงแรงขับเคลื่อนทางเพศที่ถูกกดทับไว้ได้เช่นกัน โดยความฝันนั้นอาจจะไม่ได้มีแค่ฝันดีกับฝันร้ายอย่างที่หลายคนเข้าใจ ความฝันนั้นมีอยู่สามประเภทหลักๆที่อาจพบเห็นได้บ่อย โดยประเภทแรกคือ ความฝันแบบรู้ตัว ความฝันประเภทนี้เป็นความฝันที่ผู้ฝันทราบว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝัน ซึ่งบางคนก็สามารถควบคุมเรื่องราวในความฝันได้ ความฝันแบบรู้ตัวนี้อาจเกิดขึ้นจากการทำงานที่เพิ่มขึ้นของสมองส่วนจิตสำนึก ความรู้สึก ความจำ และภาษา ซึ่งโดยปกตินั้น สมองส่วนนี้จะทำงานน้อยลง หรือหยุดทำงานชั่วคราว ในขณะหลับ โดยปกติฝันประเภทนี้มักจะเกิดขึ้นในช่วงใกล้ตื่นนอน ในช่วงนี้สมองจะมีการตื่นตัวมากที่สุด ประเภทที่สอง ฝันซ้ำ ฝันซ้ำมักมีรูปแบบความฝันที่เกี่ยวข้องกับความผิดพลาด หรือล้มเหลว อย่างการถูกทำลาย ถูกไล่ล่า ถูกขัง สอบตก หรือพลาดงานสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าฝันซ้ำอาจจะสะท้อนถึงปัญหาภายในชีวิตจริง ที่ยังหาทางออกไม่ได้ ซึ่งอาจหายไปเองเมื่อปัญหานั้นคลี่คลายลง อย่างสุดท้ายคือฝันร้าย ฝันร้ายเป็นการนิยามลักษณะของความฝันที่น่าหวาดกลัว หรือสร้างความรับรู้ในด้านลบกับผู้ฝัน ฝันร้ายสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และฝันร้ายอาจจะสะท้อน หรือบ่งบอกสิ่งที่น่ากังวลได้หลายอย่างในชีวิตจริง เช่นความเครียด ประสบการณ์เลวร้ายที่ฝังใจ ความรู้สึกด้านลบ ปัญหาด้านสุขภาพ มาถึงหัวข้อหลักในวันนี้กันครับ หลายคนอาจจะเคยพยายามที่จะจดจำความฝัน และสงสัยว่าความฝันเหล่านั้นมีความหมายแอบแฝงอะไรหรือไม่ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับความฝันนั้นเป็นเรื่องราวที่ไม่ชัดเจนและมักถูกลืมได้ง่าย สาเหตุที่คนจำความฝันได้นั้น อาจจะเกิดจากการที่ร่างกายตื่นในระหว่างฝัน จึงสามารถจดจำความฝันที่เพิ่งฝันไปได้ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าในแต่ละคืนนั้น มนุษย์เราสามารถเข้าสู่ภาวะฝันได้ประมาณ หกถึงแปด ครั้งต่อคืน แต่ไม่สามารถจำความฝันเหล่านั้นได้ ที่จริงแล้วมนุษย์ไม่ได้ลืมเหตุการณ์เหล่านั้นเอง เพียงแต่ถูกเก็บไว้ในความทรงจำส่วนลึก และไม่สามารถระลึกถึงได้ แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงเกิดขึ้น ก็อาจจะทำให้จำความฝันเหล่านั้นขึ้นมาได้ อะไรที่น่าจะจำก็ไม่จำ เชื่อว่าหลายคนเคยนึกแบบนี้ เวลาฝันดีแล้วตื่นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้ ซึ่งการที่เราจำความฝันตัวเองไม่ได้นั้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย เพราะตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ความสามารถในการจดจำฝันของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน โดยพบว่าผู้หญิงนั้นสามารถจำความฝันได้ดีกว่าผู้ชาย และคนที่มีนิสัยช่างฝัน ช่างจินตนาการ ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างดี จะสามารถจดจำความฝันได้มากกว่าคนอื่น เช่นเดียวกับคนที่มีความเครียด หรือความวิตกกังวลมากๆ การที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจ ก็มีแนวโน้มที่จะฝันติดตา หรือฝันร้าย และมักจะจดจำเรื่องราวในฝันได้ดีกว่าคนที่มีสภาพจิตใจปกติ นอกจากนี้ หากคุณภาพการนอนหลับไม่ดี เช่นพักผ่อนน้อย นอนไม่ค่อยหลับ แม้จะฝันมากมายตลอดทั้งคืน แต่เมื่อตื่นมา สมองที่ได้รับการพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่ ก็จะจดจำเนื้อหาความฝันได้น้อย หรืออาจจะจดจำไม่ได้เลย แต่อย่างไรก็ดี ถึงแม้เราจะจำความฝันได้ ทว่าก็จะจำได้ในช่วง ห้าถึงสิบ นาทีหลังจากตื่นนอนเท่านั้น พอได้ยินเสียงนาฬิกาปลุก เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ หรือลุกไปอาบน้ำแต่งตัว ก็มักจะลืมฝันนั้นไปเสียหมด ส่วนใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ และอยากได้วิธีจำความฝันได้แบบแม่นๆ ไม่ตกหล่น ก็ลองทำตามวิธีที่ดู ขั้นแรก ฝึกสมาธิก่อนนอน อาจจะฝึกทำสมาธิก่อนเข้านอนสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อให้มีสติก่อนนอนหลับ ขั้นตอนที่สอง คือสะกดจิตตัวเองให้จำความฝันได้ ในช่วงที่เริ่มใกล้จะเคลิ้มหลับ หรือกำลังสลึมสลือ ให้สะกดจิตตัวเองโดยการย้ำในใจว่าจะต้องจำความฝันให้ได้ ถ้าฝันก็ต้องจำให้ได้นะ ขั้นที่สาม ก็นอนหลับให้สนิท เพราะหากนอนไม่พอสมองอาจทำงานได้ไม่เต็มที่และจำความฝันได้ไม่นาน ขั้นที่สี่ ทบทวนความฝันและคิดตาม ถ้าตื่นแล้วยังจำความฝันได้ อย่าเพิ่งลุกออกจากเตียง ให้อยู่ในท่านั้นสักพัก และพยายามคิดตามความทรงจำ เพราะเราจะนึกถึงความฝันออกได้มากที่สุด คือช่วง เก้าสิบ วินาทีแรกหลังจากตื่นนอน ขั้นที่ห้า จำและจด ในกรณีที่อยากตีความเลขเด็ด ทำนายฝัน หรือการที่ฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆหลายคืนติดกัน แต่จำรายละเอียดไม่ค่อยได้ ให้เตรียมสมุดปากกาไว้ข้างเตียงเพื่อจดรายละเอียดความฝันในตอนที่ตื่น ขั้นที่หก ขั้นสุดท้าย ดื่มน้ำก่อนเข้านอน การดื่มน้ำก่อนเข้านอนนั้นจะทำให้เราปวดปัสสาวะและตื่นมาเข้าห้องน้ำตอนเช้ามืด ซึ่งเวลานี้เรามักจะอยู่ในการนอนหลับแบบ อาร์ อี เอ็ม หรือช่วงที่เริ่มหลับลึก ซึ่งมนุษย์จะจดจำความฝันได้ดีกว่าช่วงการนอนหลับในช่วงอื่นๆ ท้ายที่สุดแล้ว การจำความฝันได้หรือไม่ได้นั้นในทางการแพทย์ก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดปกติอะไร และก็ไม่ได้เกี่ยวกับคุณภาพการนอนหลับของเราด้วย แต่หากใครฝันร้ายและจดจำความฝันได้ติดตาติดใจ อีกทั้งยังลามมาทำให้เศร้า วิตกกังวล จนเครียดในชีวิตประจำวัน โดยมีอาการลักษณะนี้ต่อเนื่องเป็นเดือน หรือกระทบการทำงานในชีวิต ก็ควรไปปรึกษาแพทย์ หรือวินิจฉัยอาการสักหน่อยก็ดีนะ เพราะการที่เราฝันร้ายนั้นอาจจะเกิดจากปมในใจที่ควรได้รับการเยียวยา สำหรับใครที่ชอบคลิปสไตล์นี้กับคำถามใกล้ตัวที่เรายังไม่เคยเจอในห้องเรียน อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผม RAKGUIDE ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ